คือ mistake เป็นการกระทำผิดนะครับ แต่อันนี้ตั้งใจกระทำสองอันแรกนี้ไม่ตั้งใจกระทำเผลอหลงลืม mistake นี้ตั้งใจกระทำผิดแต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองกระทำผิดนะครับ เคสใดบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะว่าทำเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะฝ่าฝืนเลย แต่ทำไปโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นน่ะผิด อันนี้ case study อันนี้นะครับ อาจจะโดนใจพี่ๆช่างหลายๆท่าน เมื่อ Boeing เจ็ดหกเจ็ด กลายเป็นเครื่องร่อนขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าเครื่อง Boeing เจ็ดหกเจ็ด Force Landing ที่สนามบินที่เคยใช้เป็นสนามบินแต่ปัจจุบันใช้เป็นแข่งรถแข่ง Emergency Landing ครับ ไม่แบบ flame out เลยนะฮะ สี่เครื่องยนต์ เออสองเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดับหมด เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วนะฮะ flight หนึ่งสี่สามไป เจ็ดหกเจ็ด หลังจากนักบินวิ่งขึ้นได้เล็กน้อย ก็เห็นว่าไฟ fuel pump warning ทั้ง หก ดวงติดหมด และ เครื่องยนต์ดับ นักบินก็ต้องทำการ force landing โชคดีที่นักบินตัดสินใจดีมาก เพราะว่าเห็นสนามบินอยู่ข้างๆ ซึ่งเคยเป็นสนามบินเก่าแต่ปัจจุบันได้กลายเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสนามแข่งรถไปแล้ว ก็ทำการ force เลย เครื่องก็เสียหายหนักนะครับ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุไล่มาตามขั้นตอนดังนี้ครับ ของเที่ยวก่อนนั้นเนี่ยลง landing เสร็จนักบินเที่ยวก่อน report กับช่างว่าเครื่องวัดเชื้อเพลิงเสีย ไม่รู้ปริมาณเชื้อเพลิงเหลือเท่าไหร่ ช่างเนี่ยก็ใช้ dipstick เข้าไปทำการวัดในถังน้ำมัน แล้วก็พบว่าน้ำมันเหลือจำนวนเท่านี้ แล้วก็ไปคำนวณ อ่า น้ำมันเหลืออยู่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสอง ลิตรครับ เครื่องบินต้องการน้ำมันในการบิน สองหมื่นสองพันสามร้อย กิโลกรัม ต้องเติมน้ำมันอีกกี่ลิตร ช่างจำได้ว่าความหนาแน่นของน้ำมันเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แต่จำหน่วยไม่ได้ โอเค ก็แทนค่าคำนวณออกไปตามนี้ครับ เจ็ดหกแปดสอง ลิตรคูณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เป็นเท่านี้เพราะฉะนั้นต้องเติมน้ำมัน สี่พันเก้าร้อยสิบหก ลิตร โอเค แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ย แทนถ้าแทนค่าให้ถูกเขาต้องเติม สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลิตรครับ เพราะฉะนั้นเขาเติมน้ำมันน้อยกว่าความเป็นจริงไป สองหมื่นสามพัน กว่าลิตร เครื่องบินวิ่งขึ้น fuel indicator ไม่รู้อยู่แล้วเพราะมันค้างอยู่ในตำแหน่งเต็ม นักบินไม่รู้ว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ ช่างบอกว่าเรียบร้อยครับ เติมเต็มแล้ว ก็วิ่งขึ้นเลย สักพักไฟ fuel pump โชว์หมดหกดวง แล้วก็เครื่องยนต์ดับ แล้วก็ force landing อันนี้ครับเป็น basic human error ในเรื่องของ mistake ที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด เพราะ mistake เนี่ยผมเรียนไปแล้วว่าเป็นการตั้งใจกระทำผิดโดยแต่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกระทำผิด นะครับ สาเหตุของ human error ในข้อ mistake เกิดจากการที่ผู้กระทำนั้น lack ในเรื่องของ knowledge base ครับ คือความรู้พร่องในเรื่องของความรู้นะครับ จึงทำนำไปสู่เหตุการณ์นี้ อันนี้อันตรายมากนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่อันตรายที่สุด ตัวที่อันตรายที่สุดคืออันนี้ครับ violation หรือฝ่าฝืน เพราะ human error ข้อนี้ฝ่าฝืนนี่คือรู้ว่าตัวเองกระทำผิด และที่จะกระทำผิดอีกต่าง พูดตรงๆว่าเบรกกฎนะครับ การฝ่าฝืนนี้อันตรายมากนะครับ และต้องการการกำกับดูแลอย่างดี การฝ่าฝืนหรือ violation แบ่งออกมาเป็นหัวข้อย่อยได้ดังนี้ อันแรกคือ routine violation ครับ คือการฝ่าฝืนที่กระทำจนเคยชินเกิดขึ้นบ่อยจนเป็นอัตโนมัติ และได้การยอมรับจากเพื่อนร่วมงานว่าเป็น group normal อย่างเช่น นะครับขับรถในกองบินก็จะเร็วเกิน หกสิบ เหยียบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เวลาเมามีเท่าไหร่เหยียบหมด ทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ยก็มันก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว ปล่อยมันเถอะ สักวันมันก็รถคว่ำตายเองอะโอเคนะฮะ เคสที่ผมจะนำเสนอนี้ครับ เป็นเคสที่เกิดลักษณะที่ routine violation ที่น่าจะดีที่สุดนะครับ ใครเคยรู้เหตุการณ์นี้บ้างครับ เครื่อง บี ห้าสิบสอง นี้บินโดยคุณกัปตันฮอลแลนด์เนี่ยนะฮะ ในวันที่รู้สึกจะเป็น ceremony ของการเกษียณหรือการโยกย้ายของผู้การกองบิน ผู้ที่เป็น co-pilot ของเขาคือผู้ฝูง และคนที่เป็น เอส โอ ของเขาก็คือรองผู้การ